สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Arin D.I.Y นะคะ ทำไมจึงไม่ควรกินแครอทพร้อมกับพุทราจีนนะคะ วันนี้ Arin D.I.Y มีคำตอบมาให้ค่ะ ถ้าไม่ฟังถือว่าพลาดค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อพันปีก่อนนะคะ มีเรื่องเล่าตกทอดกันมาเกี่ยวกับการค้นพบผลไม้วิเศษ ที่เรียกได้ว่าเป็นยาอายุวัฒนะกันเลยทีเดียว เหตุที่พุทรานะคะได้กลายมาเป็นยาอายุวัฒนะนะคะ ก็มีเรื่องเล่าต่อๆกันมาว่า พระราชานะคะได้พาทหารองครักษ์ออกไปล่าสัตว์ป่า แต่กลับหลงทางนะคะ หาทางกลับพระราชวังไม่ได้สักทีนะคะ เสบียงก็เริ่มที่จะร่อยหรอลง เช่นเดียวกับกำลังวังชานะคะ ที่เริ่มจะถดถอยลงเช่นกันค่ะ เหล่าทหารและก็พระราชานะคะ ต่างก็พากันอ่อนเพลียค่ะ และในขณะที่สิ้นหวังนะคะ ก็ได้เจอต้นไม้ต้นหนึ่งที่เต็มไปด้วยหนามค่ะ แต่กลับมีผลอยู่เต็มต้นนะคะ ทหารองครักษ์นะคะ จึงอาสากินผลไม้นั้นเพื่อทดสอบว่าเป็นพิษหรือไม่นะคะ ปรากฏว่าผลไม้นั้นนะคะ มีรสหวานชุ่มคอ ทำให้ความรู้สึกกระหายน้ำนะคะ หายไปค่ะ แถมยังมีความกระปรี้กระเปร่านะคะ มีกำลังวังชาราวกับกินยาวิเศษค่ะ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคะ พระราชาจึงมีรับสั่งให้เรียกชื่อผลไม้ชนิดนี้ว่าจ่าว ซึ่งก็คือพุทราจีนนั่นเองค่ะ พุทรานะคะจึงเป็นผลไม้สารพัดประโยชน์ที่ถูกบันทึกอยู่ในคัมภีร์แพทย์แผนจีนโบราณ เสินหนงเปินเฉานะคะ มาช้านานค่ะ ถ้าเกิดว่าอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ พุทราจีนนะคะมักจะนำมาใช้ในอาหารที่มีงานมงคลค่ะ เพราะมีความหมายที่เป็นมงคลนะคะ เปรียบได้กับความรุ่งเรือง ความอุดมสมบูรณ์นะคะ โดยพบว่าพุทราจีนนะคะ เป็นผลไม้ที่ใช้รับประทานกันมานานกว่า สี่พัน ปีแล้วค่ะ โดยมีถิ่นกำเนิดนะคะ อยู่ในประเทศจีนตอนใต้ค่ะ พุทราจีนนะคะ เป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กนะคะ มีหนามในหนึ่งผลนะคะ ก็จะมีหนึ่งเมล็ดค่ะผิวเรียบนะคะ เมื่อสุกก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง หรือว่าบางสายพันธุ์นะคะ ก็จะมีสีแดงเข้มค่ะ พุทราจีนนะคะ อุดมไปด้วยเส้นใยอาหารค่ะ เมื่อทานแล้วนะคะ ก็จะทำให้รู้สึกอิ่มนาน และทำให้ระบบขับถ่ายนะคะ ทำงานได้ดีขึ้นค่ะ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักนะคะ และยังช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในกระแสเลือดได้ค่ะพุทราจีนนะคะ ก็อุดมไปด้วยวิตามิน เอ ที่ช่วยบำรุงสายตา ป้องกันอาการตาบอดกลางคืนค่ะ นอกจากนี้นะคะ พุทราจีนยังมีวิตามินซีที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและก็ต่อต้านสารอนุมูลอิสระ โดยเฉพาะพันธุ์พื้นเมืองนะคะ และพันธุ์แอปเปิลก็จะมีวิตามินซีที่สูงกว่าพันธุ์อื่นค่ะ พุทราจีนนะคะยังมีแคลเซียมที่ช่วยลดความเสี่ยงต่อภาวะกระดูกพรุนได้ค่ะ มีฟอสฟอรัสนะคะ ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญในกระดูกและฟันรองจากแคลเซียมค่ะ ในเปลือกพุทรานะคะ ก็จะมีสารแทนนิน ซึ่งใช้เป็นยาแก้อาการท้องเสียได้เป็นอย่างดีค่ะ ส่วนผลพุทรานะคะ ก็สามารถนำมาทานเพื่อใช้เป็นยาบำรุงนะคะ ช่วยบรรเทาอาการอ่อนเพลียของสตรีหลังคลอดได้ค่ะ อีกทั้งนะคะยังช่วยบำรุงผิวพรรณให้มีสุขภาพดีด้วยค่ะ และยังช่วยบำรุงประสาทและสมอง แก้โรคนอนไม่หลับได้อีกด้วย ทั้งนี้นะคะ การรับประทานพุทราจีนมากเกินไปนะคะ ก็อาจจะทำให้อึดอัดแล้วก็แน่นท้องค่ะสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานนะคะ แล้วก็มีร่างกายร้อน ไม่ควรกินพุทราจีนเชื่อมค่ะ เพราะว่าความหวานนะคะ ก็จะทำให้มีอาการของโรคเพิ่มขึ้นค่ะ ส่วนที่เขาบอกกันว่าห้ามทานแครอทกับพุทราจีน เพราะว่ามันจะเป็นโทษนั้นนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าแครอทนะคะ มีคุณสมบัติไปลดวิตามินซีที่อยู่ในพุทราจีนค่ะ โดยหากกินควบคู่กันนะคะ ก็อาจจะทำให้วิตามินซีในพุทราจีนนะคะ ลดลงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ก็ถือว่าไม่ได้อันตรายอย่างที่เข้าใจนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ แล้วกลับมาเจอกับ Arin D.I.Y ได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ